ถ้าสมมติว่าอิหร่านชนะขึ้นมาโลกจะพลิกไปอีกด้านหนึ่งทันทีเลย ตั้งรับเนี่ยใช้ประเทศอิสราเอลเนี่ยเป็นศูนย์กลางในการตั้งรับเพราะว่าเขาเชื่อว่าอิหร่านจะโจมตีอิสราเอลด้วยการโจมตีของสหรัฐเนี่ยจะมาจากทางอิรักทางซีเรียอิรักเนี่ยใช้ระยะทางถึงเตหะรานเนี่ย600กว่ากิโลนะไม่นานนะครับแล้วก็ตัวของ ในซีเรียนี่ก็ประมาณ 1,000-2,000 กิโลนะไม่นานเหมือนกันตอนนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือการโจมตีที่จะเกิดขึ้นมากระหน่ำคู่กับเครื่องบินจาก เรือบรรทุกเครื่องบินอับราฮัมลินคอล์น มีคนบอกเสมอว่าอิหร่านมีอาวุธลับนะผมก็ไม่มั่นใจว่ามีอาวุธลับอย่างไรรอดู
สวัสดีค่ะขอบพระคุณท่านมากเลยค่ะที่ให้เกียรติมาพูดคุยกันค่ะอย่างแรกเลยค่ะท่านมองเรื่องราวเหล่านี้อย่างไรท่านมองว่าทำไมสหรัฐถึงประกาศเตือนเช่นนี้แปลว่าอาจจะมีสงครามครั้งใหญ่เกิดขึ้นแล้วหรือเปล่าคะ
ยินดีครับ มองภาพใหญ่ก่อนนะครับเป้าหมายของสหรัฐตอนนี้เนี่ยตามนโยบายขวาของทรัมป์เนี่ย ก็คือพูดง่ายๆจะอาละวาดแหละนะครับ แล้วถ้าจะอาละวาดให้ดีก็คืออาละวาดในลักษณะที่ว่า American First ใช่ไหมก็คือ สหรัฐเนี่ยจะเป็นเบอร์หนึ่งการจะเป็นเบอร์หนึ่งด้านเนี่ยต้องควบคุมน้ำมันของโลก ตอนนั้นก็ไปควบคุมเวเนซุเอลาเรียบร้อยใช่ไหมครับ นะเวเนซุเอลาสึกเบอร์หนึ่งมั้ง นะครับแล้วก็จะไปควบคุมอิหร่าน ซึ่งเป็นเบอร์สาม คือคุณได้เบอร์หนึ่งเบอร์สามแล้วเบอร์สองเสียสองเบอร์สี่เบอร์ห้าเนี่ยคุณควบคุมได้หมดเนี่ยเป็นฝ่ายคุณอยู่แล้วเนี่ยเท่าคุณเป็นผู้ครองโลก นี่คือแค่นี้ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะแยะ คิดเยอะแยะแล้วปวดหัวเพราะว่าคำที่พูดอยู่ในสื่อเนี่ยมันเป็นการเขาเรียกอะไรนะ fabricate การสร้างสิ่งเครื่องประดับให้ฟังแล้วดูดีนะแต่เบื้องหลังจริงๆก็ต้องการแค่นี้ นะอันนี้จะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ได้ยังไงสหรัฐจะเข้าไปมีอิทธิพลได้ยังไงก็ต้อง ใช้เหมือนกับที่สมัยก่อนชาวสเปนเข้าไป บุกรุกอเมริกาใต้นะก็เอาลัทธิความเชื่อนำ อันนี้ก็เป็นสหรัฐก็จะนำเรื่องของประชาธิปไตยนำนะครับ การนำประชาธิปไตยเข้าไปความจริงประชาธิปไตยเป็นของดีนะแต่ถ้าเอาเข้าไปเนี่ยมันก็หมายความว่ามันก็ต้องมีการเปลี่ยนข้ามอยู่กับทางสหรัฐใช่ไหม ดังนั้นสิ่งที่จะเกิดในอิหร่านต่อไปก็คือความพยายามของสหรัฐที่จะเปลี่ยนระบอบการปกครอง จากระบอบ และรัฐศาสนานะรัฐศาสนาเป็น fundamentalism ก็คือความเป็น อะไรเป็นเผด็จการแบบหนึ่งอะเผด็จการของความเชื่อความเผด็จการของผู้นำนะครับคือก็ต้องมีพวกผู้นำทางความเชื่อศาสนาซึ่งลักษณะของอิหร่านจะมีสองแบบคือถ้าเป็นบริหารประเทศทั่วไปก็ใช้ประธานาธิบดี แต่ว่าอยู่ภายใต้การควบคุมของสภา ผู้นักปราชญ์ซึ่งเป็นนักการศาสนานั่นแหละควบคุมให้ไปในทิศทางของศาสนา นะครับตอนนี้ประเด็นของมันก็คือว่าพอควบคุมมากเกินไปมันขัดกับความเป็นมนุษย์เนี่ย คนในอิหร่านเองเขาก็ไม่พอใจในหลายๆเรื่อง ถ้าเราจับได้นานแล้วเนี่ยในช่วงที่มีปัญหา ปาเลสไตน์เนี่ยมีคนไปชักไปโบกธงปาเลสไตน์เพื่อจะฟรีปาเลสไตน์อยู่ในสนามที่อิหร่าน ทั้งสนามโห่หมดเลย บอกไม่เอาอย่ามายุ่งไปไหนก็ไปเขาจะดูบอล นะอันนี้มันหมายความว่าคนอิหร่านเนี่ยเขารู้ว่ารัฐบาลอิหร่านภายใต้การควบคุมของสภานักปราชญ์เนี่ยส่งออกการก่อการร้ายไปอย่างฮิสบัลเลาะห์ฮิสบัลเลาะห์ก็คืออยู่ในเลบานอนใช่ไหม ฮามาสก็อยู่ในฉนวนกาซาเนี่ย แล้วก็ไปใช้คำว่าปาเลสไตน์ที่ชาวปาเลสไตน์เนี่ย กับคำว่าฮามาสเนี่ยมันไม่ได้เข้ากันปาเลสไตน์คือปาเลสไตน์ชาวปาเลสไตน์โดนรังแกใช่และโดนรังแกทั้งจากยิวโดนรังแกทั้งจากฮามาส เดี๋ยวนี้ก็ยังมีการไล่ฆ่ากันอยู่นะในฉนวนกาซาเนี่ยดังนั้นเนี่ยคำว่าฟรีปาเลสไตน์โดยการสนับสนุนฮามาสเนี่ยเป็นสิ่งที่ชาวอิหร่านไม่รับเห็นไหมฮะ ดังนั้นที่เรามันเกิดความรู้สึกอันนี้ว่าคือแทนที่คุณจะเอาเงินทั้งหลายแหล่มาช่วยพัฒนาประเทศคุณกลับไปยุ่งวุ่นวายกับประเทศอื่นในการส่งออกการใช้กำลังในการก่อการร้ายอาวุธต่างๆเสร็จแล้วเนี่ยมันมีเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือว่าชาวอิหร่านรู้สึกว่าเขาจนไงถ้าเราจำได้ตอนที่เกิดการปะทุขึ้นมาเนี่ยเกิดจากความรู้สึกว่าเท่าไหร่นะเป็นล้านล้านอ่ะนะเงินเขาเป็นล้านล้านเนี่ยจะต้องเท่าแรกดอลลาร์1ดอลลาร์ ตรงข้ามกับซาอุดิอาระเบียซึ่งมีน้ำมันน้อยกว่าเขานะ แต่ว่า หลายสิบดอลลาร์เนี่ยเท่ากันหนึ่งอะไรของเงินค่าของ ซาอุดิอาระเบียซาอุดิอาระเบียอยู่สบาย ชาวอิหร่านก็เลยความรู้สึกว่าถ้าไม่มีสภาสุรอเนี่ยสภาการปกครองศาสนาเนี่ย เขาอยู่ดีเขาจะรวย ไม่ต้องทำอะไรเลยอยู่ดีๆก็จะรวยเพราะเขาจะขายน้ำมันได้อ้าวทำไมขายไม่ได้มันถูกคว่ำบาตรโดยสหรัฐไงทำไมถึงถูกคว่ำบาตรเพราะว่าอิหร่านดำเนินนโยบาย อาวุธนิวเคลียร์ ใช่ไหม มันมีอยู่ครั้งเดียว ที่ไปคุยแล้วดูดีถูกยกเลิกกันคว่ำบาตรสมัยโอบามา ถ้าเข้าใจว่าปี15มั้งเลย3ปีต่อมาพอทรัมป์หนึ่งขึ้นมาเนี่ยทรัมป์ก็ยกเลิกเลยแล้วก็ลุยต่อคว่ำบาตรต่อเขาก็รู้สึกว่าจนนะฮะ ดังนั้นมันมีเงื่อนไขหลายๆอย่างที่ทำให้คนภายในเขาไม่พอใจ พอไม่พอใจแล้วเนี่ยทางผู้ปกครองผู้ศาสนาเนี่ยก็มีความรู้สึกว่า ระบบการปกครองนี่ก็จะถูกท้าทายซึ่งเขายอมไม่ได้ไงถ้าแพ้คือหมดเลยเขาก็สังหารไปตามตัวเลขยังไม่เป็นทางการที่มาจากสื่อสำนักของตะวันตกในก็ประมาณ 30,000 ราย แล้วก็บาดเจ็บอีกไม่รู้เท่าไหร่นะก็หลายๆหมื่น แล้วเขาทำโดยไม่ต้องสนใจอะไรเพราะถือว่าทุกคนที่เสียชีวิตไปก็คือคนตกศาสนา ก็ไปตกนรกไปคนที่ยิงก็ได้ขึ้นสวรรค์ไปนะครับเรื่องแบบนี้มันเป็นสิ่งที่คุณชาวอิหร่านเนี่ยไม่สบายไม่สามารถจะรองรับได้อะพูดง่ายๆก็เกิดการประท้วงก็ยังมีการประท้วงอยู่เป็นต่อมาต่อเนื่องมา สหรัฐก็ฉวยโอกาสนี้เลยนะจะบอกว่าเขาจะเป็นคนดีนักก็ไม่ใช่หรอกเขาก็ฉวยโอกาส ที่จะเข้าไปควบคุม เรื่องน้ำมันนะเรากลับมาที่ตอนต้นของรายการนะครับ แล้วสิ่งที่สหรัฐจะยื่นเงื่อนไขวันนี้ เนี่ยตอนนี้น่าจะเริ่มแล้วล่ะเพราะว่าเริ่ม10 โมงเช้าที่ตะวันออกกลางใช่ไหมของเราก็4 โมงเย็นกับประมาณนั้นแหละประมาณ 6-7 ชั่วโมง เรื่องแรกที่คุยคือเรื่องนิวเคลียร์ ซึ่งอิหร่านตกลงจะคุยเรื่องนี้ นะแต่ว่าสหรัฐก็มีอีก3เรื่องก็คือขีปนาวุธระยะไกล และระยะกลางเนี่ย ทำไงจะควบคุมไม่ผลิตซึ่งเรื่องนี้เขาเคยคุมมารอบแล้วตอนนี้เลิกนะครับ อันที่3เนี่ยก็คือเรื่องของ ทำยังไงถึงจะ ยกเลิกการสนับสนุนการก่อการร้ายในประเทศต่างๆเช่นพวก ฮามาสเรื่องฮิสบอลเลาะห์ซึ่งไม่ได้ยากอะไรเพราะตอนนี้มันตัดขาดไปแล้วเพราะซีเรียเนี่ย เขาไม่ได้อยู่ข้างของ ตัวของอิหร่านอีกแล้วเพราะซีเรียก็เป็นตอนนี้เป็นอะไรนะตอนนี้เป็น ซุนนีแล้วนะครับคุณบอกความเป็นซุนนีแล้วเนี่ย ทางอิหร่านเป็นชีอะห์เนี่ยมันได้เข้ากันแล้วมันแค่มันมี buffer กั้นแล้วดังนั้นเขาจะส่งออกการก่อการร้ายค่อนข้างยากนะมันแถวนั้นก็จบไปแล้ว ฮูตีนี่ก็ลำบาก อันสุดท้ายเนี่ยถึงจะเรื่องว่าจะดูแลประชาชนอย่างไรดังนั้นตัวสหรัฐเองนะ ไม่ได้ตั้งมีความปรารถนาหรือตั้งใจแต่แรกว่าจะไปดูแลคนอิหร่านนะตอนที่ทำก็บอกว่าถ้าโดนยี่เขาจะมาช่วยแล้วตอนมันแค่1,000 กว่าคน1,000 หรือ 2,000 คนตอนนี้เป็น 30,000 แล้วอ่ะ คุณยังก็ใจเฉยๆอยู่ นะแต่ก็โอเคเขาก็ขยับ เรือเข้ามานะครับเรือเครื่องบินเข้ามาอับราฮัมลินคอล์น เข้ามาแล้วก็มีสัญญานุภาพอย่างไรก็มีหมู่เรือเข้ามาเขามีเครื่องบินอยู่90 ลำนะฮะแล้วก็ เครื่องบินนี่ก็เป็นเครื่องบินรบทั้งนั้นอ่ะแต่เวลาจะทำงานจริงเนี่ยต้องมีเครื่องบินสนับสนุนพวกน้ำมันพวก เครื่องบินน้ำมันนะครับเครื่องบินปฏิบัติการอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยก็อยู่ที่สหราชอาณาจักรอยู่ที่จอร์แดนนะครับตัวของ Central Command เนี่ยก็คือตัวของกองบัญชาการเนี่ยอยู่ที่กาตาร์มีทหารอยู่ 10,000 คน แล้วก็มีท่าเรือที่บาห์เรนนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็เห็นว่าตัวของตะวันออกกลางเนี่ย ร่วมมือกับสหรัฐนะต้องเข้าใจคนบอกว่าเดี๋ยวจะเกิด วิกฤตการณ์อะไรนะ สงครามตะวันออกกลางไม่จริง นะครับแล้วก็เพิ่งเมื่อวานนี้เองนะได้มีการแสดงตัวออกมาค่อนข้างจะชัดจากซาอุดิอาระเบียว่า พันธมิตรของซาอุดิอาระเบียคือสหรัฐ คือถ้าพันธมิตรคือสหรัฐแล้วคุณจะไปเกิดสงครามกับสหรัฐได้ยังไง ใช่ไหมจบเลยนะครับแล้วก็จะร่วมมือกับประเทศต่างๆโอเคในสันนิบาตอาหรับเนี่ยที่จะสร้างสันติภาพนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็ยังคุยดีกับยิวต่อไปหรืออิสราเอลต่อไป นี่คือภาพรวมนะฮะในการที่ ในแง่ของการที่การเคลื่อนไหวในเรื่องของการอำนาจต่างๆโอเคแล้วตัวของสหรัฐจะตั้งรับก่อนเอาตั้งรับก่อนมีตั้งรับกับโจมตีนะ ตั้งรับยังไง ตั้งรับเนี่ยใช้ประเทศอิสราเอลเนี่ยเป็นศูนย์กลางในการตั้งรับเพราะว่าเขาเชื่อว่าอิหร่านจะโจมตีอิสราเอลด้วยนะครับ อิสราเอลก็จะมีที่เราได้ยินมา Iron Dome ใช่ไหมที่มันยิงมาแล้วก็มีเป็นบนหลังคาครอบช่วยยิงอะไรต่างๆเนี่ย แล้วก็วางตามที่ต่างๆรัศมีประมาณ30 กิโลเมตรนะครับ30 กิโลเมตรหรือ40จำไม่ได้ละตีซะ30 40ไปแล้วกันนะครับเป็นวงในสุดนะครับวงนอกก็จะเป็น เขาเรียกว่า David's Sling อ่ะก็คือหนังสติ๊กของเดวิดเนี่ยประมาณ300กิโลเมตร นะครับแล้วก็ไกลสุดเลยในประมาณ 3,000 กิโลเมตรครอบคลุมไปถึงอิหร่าน ครอบคลุมถึงซาอุดิอาระเบียหมดเลย ถ้าเกิดมีการปล่อยขีปนาวุธตรงจุดใดจุดหนึ่งหรือปล่อย โดรนที่ สหรัฐก็เพิ่งยิงตกไปเมื่อ3วันที่แล้วเนี่ยที่บินหา บนเรือบรรทุกเครื่องบินอับราฮัมลินคอล์นเนี่ยเขาก็ยิงได้เขาก็จะตรวจพบได้นะครับ โดยสหรัฐเนี่ยก็จะมีอาวุธบางอย่างเช่นถาดนี่ก็เป็น <coughs> เหมือนกับเป็น จรวดต่อสู้อากาศยานบางส่วนเนี่ยกับแพทริออตไปให้เสริมตามที่ต่างๆที่เราบอกที่ผมบอกว่ามันเป็นสันนิบาตอาหรับเนี่ย แล้วตัวสันนิบาตอาหรับเองก็บอกว่าเขาไม่ได้เกี่ยวกับสหรัฐนะเขาไม่สหรัฐใช้น่านฟ้า <coughs> มันก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะสหรัฐเนี่ยไปติดตั้งระบบป้องกันภัยอากาศให้เฉยๆแต่นี้ก็กลับมาดูว่าแล้วจะโจมตียังไงที่ไม่ใช้น่านฟ้าการโจมตีของสหรัฐเนี่ยจะมาจากทางอิรัก กับทางซีเรีย ซีเรียนี่มีฐานขนาดใหญ่ของสหรัฐเขาอยู่นานแล้วตั้งแต่มีการบทสู้กับ อะไรเนี่ยอาซาเข้าไปตั้งแต่สมัยที่มีไอซิลนั้น ISIL ที่ว่าเป็นกำลังของซัดดัมฮุเซนน่ะไปสร้างรัฐใหม่ขึ้นมาเขาไปปราบอยู่ตรงนั้นแล้วก็ไม่ไปไหน ค้างอยู่ในนั้นอยู่ในซีเรีย อันนี้ก็จะมีฐานทัพที่อันหนึ่งที่ใหญ่มากนะครับแล้วก็จากอิรักเนี่ยใช้ระยะทางถึงเตหะรานนี่600กว่ากิโลนะไม่นานนะครับแล้วก็ตัวของ ในซีเรียนี่ก็ประมาณ 1,000-2,000 กิโลนะไม่นานเหมือนกันตอนนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือการโจมตีที่จะเกิดขึ้นมากระหน่ำคู่กับเครื่องบินจาก เรือบรรทุกเครื่องบินอับราฮัมลินคอล์น ถามว่าทำไมพูดถึงว่าจะมีการโจมตีแล้วไม่มีการเจรจาหรือไงก็การเจรจาอย่างที่บอกใน4ข้อนั่นไงเอาข้อแรกเนี่ย อาวุธนิวเคลียร์เนี่ย อิหร่านถ้าไม่มีนิวเคลียร์ก็จะเป็นเบี้ยล่าง ดังนั้นจำเป็นต้องมีเมื่อจำเป็นต้องมีมันตกลงไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม อันที่สองโอเค สมมติว่าตกลงเรื่องนี้ได้ก็ยังไม่ตกลงเรื่องที่ลำบากใจอีกเรื่องก็คือเรื่องของการส่งออกการก่อการร้ายต่างๆซึ่งเขาก็คงไม่ยอมอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ขีปนาวุธล่ะ ถ้าไม่มีขีปนาวุธเนี่ยจะทำยังไงเพราะว่าถูกจำกัดไว้มันก็ถูกล้อมกรอบได้ง่ายๆใช่ไหมสิ่งต่างๆนี่เป็นเรื่องคอขาดบาดตายที่อิหร่านไม่ยอม แล้วก็โอเคเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของประชาชน ดังนั้นเราเห็นว่าการเจรจาเนี่ยเพื่อให้เห็นว่ามีการเจรจาจากนั้นก็จะเลิกการเจรจาแล้วก็จะยิงกัน นะแล้วเราจะยิงเมื่อไหร่ก็คอยดูกันไปไม่นานนี้ก็หุ้นตกเล็กน้อย ไม่เล็กน้อยหุ้นตกใหญ่เหมือนสมัยสงครามอิรักนะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย มีคนบอกเสมอว่าอิหร่านเนี่ยอาวุธลับ นะผมก็ไม่มั่นใจว่ามีอาวุธลับอย่างไร นะครับ รอดู อันนี้เป็นเกมตัดสินชะตาของโลกเลยว่าจะไปทิศทางไหน ถ้าสมมติว่าอิหร่านชนะขึ้นมาชนะไม่ได้หมายความว่าเขาจะชนะอเมริกันนะไปชนะสหรัฐนะเพียงแต่ว่าทำสหรัฐเนี่ยทำอะไรไม่ได้ ถ้าทำอะไรไม่ได้ปั๊บเนี่ยโลกจะพลิกไปอีกด้านหนึ่งทันทีเลย นะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าสหรัฐเนี่ย ไปกำราบอิหร่านการกำราบของอิหร่านเนี่ยเขาไม่ไปเที่ยวยิงประชาชนทั่วไป เขาจะยิงเฉพาะเจาะจงไปยังตัวของ กลุ่ม IRGC ก็คือกองทัพพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามซึ่งจะเป็นกองกำลังที่มีความเข้มแข็งมากๆมีคนอยู่จำนวนมากมีทหารจำนวนมากที่เป็นทหารเหมือนตารักษาพระองค์ของเราเนี่ยนะแต่เป็นการอันนี้เป็นรักษาทัพบุญนำคามาเนอี อะไรต่อละเนี่ยคามาเนอีเนี่ยเขา มีกำลังที่เข้มแข็งกว่ากองทัพปกติด้วยซ้ำไป แต่ถ้าเราดูท่าทีระหว่างคามาเนอีกับประธานาธิบดีเนี่ยเราจะเห็นว่าประธานาธิบดีเนี่ยพูดเสมอว่าพร้อมเจรจาพร้อมนู่นพร้อมนี่แล้วก็มีท่าทีที่จะเป็นค่อนข้างจะ กลางๆถึงแม้จะบอกว่ารักชาติก็ตามเนี่ยแต่ท่าทีไม่เหมือนคามาเนอีที่แข็งกร้าวมากนะครับแล้วเขาก็รู้ว่าเขาไม่ใช่เป้าหมาย ถ้าเกิดคามาเนอีก็ลงไปก็อาจจะเป็นผู้นำต่อก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับดังนั้นเรื่องนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ ส่วนคามาเนอีถ้าสมมุติว่า อาจจะใช้วิธีการแบบเวเนซุเอลาคือจับตัวเนี่ยมันก็พอได้แต่เขาไปแอบอยู่แล้วนะถ้าจับตัวมาก็มีคนขึ้นมาแทนอยู่ดีนะครับซึ่งก็มีตัวแทนอยู่แล้วตอนนี้ก็เตรียมตัวแทนอยู่แล้ว ตอนนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่สหรัฐเนี่ยจะไปครอบงำได้มีทางเดียวต้องเปลี่ยนระบอบการเปลี่ยนระบอบก็คือให้เป็นประธานาธิบดีอย่างเดียว โดยที่ไม่มี เป็นรัฐศาสนานะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องยากอีกว่าสหรัฐจะทำได้ไหม ถึงแม้จะโจมตีได้ประชาชนลุกฮือได้แต่ถ้าการลุกฮือนั้นเนี่ยรู้สึกว่าสหรัฐเป็นคุกคามอิหร่าน ประชาชนอิหร่านอาจจะกลับไปเข้ากับทางผู้นำของอิหร่านเพื่อมาสู้กับสหรัฐก็ได้อย่างนั้นยุ่งเลย อันนั้นจังหวะจากโคนเนี่ยเป็นเรื่องที่ทางสหรัฐต้องมองก่อนว่ามันเป็นยังไงแล้วก็มีโอกาสไหมแค่ไหน แล้วก็การโจมตีต้องจำกัดมากจำกัดเฉพาะ ที่ตั้งทางทหารซึ่งสหรัฐทำได้อยู่แล้วเขาแม่นยำอยู่แล้วเฉพาะของ ตัวของผู้นำศาสนาที่ไม่ใช่ทหารทั่วไปด้วยนะ ต้องเป็นกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามด้วยนะครับดังนั้น มันก็ต้องมีความเฉพาะเจาะจงถ้าทำอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย มันก็อ่อนแอพออ่อนแอปั๊มเจ้าของระบอบเนี่ยไม่มี ลูกน้องที่จะใช้ควบคุมกำลังควบคุมประชาชนแล้วเนี่ยคือคนที่ยิงประชาชนเนี่ยคือ IRGC เท่านั้นนะฐานปกติเขาไม่ได้ออกมาเท่าไหร่ แต่มันเหมือนกับแยกกันนิดๆอ่ะ ดังนั้นถ้า IRGC ในถูกทำลายประชาชนก็ลุกฮือได้สบาย พอลุกฮือได้สบายปั๊บก็จบการปกครองก็เปลี่ยนนะครับ นี่เป็นภาพรวมจนถึงขั้นตอนสุดท้ายที่คาดว่า สหรัฐจะดำเนินการตามนี้นะครับแล้วก็มีพันธมิตรซึ่งพันธมิตรเราไม่ต้องพูดถึงยุโรปนะยุโรปก็มีเนี่ยสหราชอาณาจักรมีเยอรมันแล้วก็มีฐานบินอยู่ที่อะไรโปรตุเกสอะไรต่างๆมีเยอะแยะไปหมดเลยที่จะมาช่วยสนับสนุนเนี่ย แล้วก็ยังสันนิบาตอาหรับอีกนะครับหลายๆประเทศเนี่ยเขาช่วยกันรุมอิหร่าน รัสเซียช่วยอิหร่านนะส่งเครื่องบินมา2ลำน่าจะมีอาวุธอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดส่งมาให้ซึ่งเราก็ทราบดีว่ารัสเซียพยายามใช้อาวุธเต็มที่ในยูเครนแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ผล รัสเซียอาจจะมีอาวุธลับอะไรก็ไม่ทราบอาจจะส่งมาให้อิหร่านอาจจะมีอาวุธลับอะไรก็ไม่ทราบจะส่งมาให้ตอนนี้เราจะเป็นการพิสูจน์กันแล้วว่า สหรัฐมีดีอะไรอิหร่านและรัสเซียมีดีอะไรเราจะจบกันยังไงอันนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนของโลก แล้วถ้าสมมติว่าสหรัฐชนะทรัมป์อาจจะเป็นประธานาธิบดีสมัยที่3ซึ่งเป็นเรื่องผิดปกติก็จะสามารถแก้รัฐธรรมนูญได้อันนี้ปวดหัวหนักเข้าไปอีกสำหรับนักลงทุนทั้งหลายเพราะสหรัฐคือทรัมป์ไม่ใช่สหรัฐหรอกสหรัฐคือสหรัฐทรัมป์คือทรัมป์ทรัมป์จะปวดโลกต่อไปอีก ตอนนั้นก็จะเป็นเรื่องที่เราต้องปวดหัวต่อไปนะครับว่าจะเอายังไงกันดี มันก็มีเรื่องหลายเรื่องที่มันซับซ้อนกันอยู่ไม่ว่าฝ่ายใดจะชนะเราลำบากทั้งนั้นนะครับแต่จะลำบากอย่างไรเราก็ต้องตั้งรับให้ถูกต้องแค่นั้นเองในประเทศไทยเนี่ยมันก็ต้องถึงเวลาที่เราจะต้องยืนอยู่บนขาตัวเองพอสมควร อย่าไปพึ่งมหาอำนาจมากเพียงแต่ว่าเราต้องเลือกข้างให้เป็นการเลือกข้างให้เป็นก็คือว่าข้างไหนชนะอยู่ข้างนั้นแล้วต้องรีบด้วยถ้าคุณช้าเนี่ยกลายเป็นว่าคุณจะตกเวทีแล้วคุณจะลำบากนะครับ สงครามในอิหร่านเนี่ยอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนให้ประเทศไทยเปลี่ยนนโยบาย การทูตก็ได้ นะ เราลอยสักนิดหนึ่งลอยดูสงครามดูที่มันจะออกลูกไหนและนั่นแหละจะเป็นการเป็นทิศทางใหม่ของโลกเลยนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าอิหร่านเปลี่ยนการปกครองเป็นประชาธิปไตยเป็นอยู่ภายใต้การ ควบครอบงำของสหรัฐจีนจะพังไปด้วย เพราะจีนจะไม่มีน้ำมัน จีนไม่มีเวเนซุเอลาไม่มีอิหร่านก็เหลือแต่รัสเซีย แล้วจะยังไงก็ไม่พอไง แล้วตัวนี้ข้างในของจีนก็จะมีปัญหาเรื่องที่ว่าทรัมป์ไปจัดการเรื่องของภาษีก็ส่วนหนึ่งแต่ที่มันใหญ่มากกว่านั้นก็คือว่าเรื่องของ การทำให้ราคาน้ำมันมันลดลงเนี่ยมันทำให้คนหันกลับมาใช้รถน้ำมันมากขึ้น เมื่อใช้รถน้ำมันหรืออย่างที่สุดเป็นไฮบริดเพื่อความประหยัด น้ำมันก็จะซื้อเวลาของรถ ICE ก็คือสันดาปภายในนี้ต่อไปโดยการเป็นไฮบริด รถไฟฟ้าล้วนๆเนี่ยจะลำบาก แล้วรถไฟฟ้าที่ถูกทิ้ง นะมันจะเกิดจากประเทศจีนอันดับแรกเราก็คงไปเจอบางยี่ห้อแล้วใช่ไหมที่ไปรับที่ท่าเรือแล้วเสร็จแล้วก็พัง ไม่รู้จะทำยังไงเพราะมันเป็นของสิ่งที่ จีนเขาสนับสนุนเร็วเกินไปไม่ดูจังหวะจากคนเขาจะรีบครองตลาดนะ โดยนึกว่าไอ้ระบบของโลกจะเสถียรแล้วยุโรปเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนไปไฟฟ้าไง จีนเขาก็เลยนำไปก่อนเอาวันดีคืนดียุโรปถอยพอมีปัญหาเรื่องไอ้สงครามรัสเซียใช่ไหมยุโรปก็จะมาใช้นิวเคลียร์ใช้น้ำมันใหม่เอ้ายุ่งกันใหญ่แล้วแล้วตกลงไอ้เรื่องไฟฟ้าจะเอายังไงเนี่ยยุ่งไปหมดเลย มันก็เลยกลายไม่เป็นของที่มันจะกลายเป็น เขาเรียกว่าอุปทานเกินนะ อะไรล่ะ over supply อุปทานมันจะเกินอันนี้จะยุ่งแล้วจีนจะ มันก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าการไม่ได้ใช้หนี้นะมันก็จะเกิดกระทบต่อระบบธนาคารไปถึงอสังหาริมทรัพย์ในจีนซึ่งมีปัญหาอยู่แล้วเดิมเห็นไหมดังนั้นเนี่ยเรื่องน้ำมันเนี่ยมันทำให้สหรัฐครองโลกและสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทรัมป์ต้องการแล้วเขาก็จะบอกกับชาวอเมริกันว่าโปรดเลือกเขาในสมัยที่3เห็นไหมมันเป็น เทรนด์ของเขาซึ่งน่ากลัวมาก เราก็ดูต่อไปแต่ว่าสำหรับประเทศไทยแล้วเนี่ยขอให้ดูช่วงการสงครามกับทางอิหร่านถ้าเปลี่ยนไปยังไงปั๊บเราต้องพลิกตัวให้ทัน แล้วก็เกาะรถให้ทันถ้าเราพลาดหรือเราช้าจังหวะไม่ดีเนี่ยเราเสียหายมากครับ